คือให้กูเดานะ ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นเกมเหมือนกัน
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย ทำไมภาพสวยจังวะ แม่เจ้า พวกแสงอะไรอย่างเงี้ยแม่งโคตรเทพอ่ะ ผมว่าไม่ใช่ละผมคิดว่าเขาน่าจะเคยสร้างเยอะไม่ได้เขาต้อนรับสู่หาดบางแสนนั่นความ
พยาธิมันเยอะมาก
แต่ว่า ผมจำได้ว่าหาดบางแสนเนี่ยครับคนจะเดินเยอะกว่านี้ แต่อันนี้อาจจะเป็นแบบช่วงไวรัสระบาดไงแล้วอย่างเราเนี่ยมีการหิวน้ำมีการหิวข้าวด้วย และสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ผมชอบแบบนี้มากๆคือเขามีถุงมะเขือระหว่างตรงนี้ นี้เป็น NPC ชื่อว่าเบสนะครับเขาขายอะไรในราคา 20 บาท เฮ้ย ฉันเจอของพวกนี้จากในขยะ ผมจะซื้อดาบ <laughs> อะไรวะอยู่ในขยะ ไอหลอดไฟพวกนี้เหรอไหนขอดูหน่อยเขาขาย
เราได้แม่มันกินเผ็ดได้แล้วทุกคน มันกินส้มตำได้แล้วด้วย ขนาดของเผ็ดมันกินของเผ็ดมาเยอะ นานเย่เผ็ด เรียบร้อยฮะ มันกินน้ำทันที เนี่ยมันเยอะเกิน
บ้าดาว
ดิบ ไอเนี่ยยิ่งดิบเข้าไปเลยส้มตำเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันเอามือจับมา
รู้ไม่เป็นไร
อย่าเลยใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน คนดูน่าจะหิวนะ เดี๋ยวดูดิ ถั่ว ส้มตำ ตอนที่คีเอทอะ เห็นเพื่อนกินส้มตำด้วย เพื่อนทำยังไงรู้ไหมเพื่อนแบบ กินน้ำ ใช่ กินน้ำใหญ่เลย ไม่คาดคิดว่าเด็กคนหนึ่งกินส้มตำได้นะ โดยที่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยไม่เผ็ดด้วย พี่ยอมจริงๆอ่ะพี่ยอมมันจริงๆเลย อร่อยเอาเฮ้ยอีเมลมันตก ยัดยิบ นั่นไง Oh my god อีเมล อันนี้คืออะไร มันคืออะไรอะมะ
กุ้งแห้งค่ะ
กุ้งแห้งเหรอ
ใช่ เอากุ้งไปตากแดด
นี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ถั่วฝักยาว
กินละ อร่อยแต่ก็ขมอยู่นิดนึง
อร่อยไหมแม่
แล้วก็
อร่อยไหม
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้า หลายคนอาจจะเหม็นน้ำปลาร้านะแต่ผมไม่เหม็นรู้ไปเลย คนดู ไลฟ์สดเลยมั้งเนี่ย อย่าลืมกินผัก